แล้วชอบมาก
อ่ะฝากช่องฝากช่องเรนนี่สไตล์ให้ให้ไปติดตามกันด้วยนะทุกคน คนไหนเป็น เอฟ ซี พี่ญาก็ไปตามเขาด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ
ช่องช่อง
เรนนี่สไตล์
อ่าไปตามนั้นแหละ
ขอบคุณค่ะ
ทีหลังตั้งชื่อช่องมันง่ายๆเหรอ
นี่น้ำพริกแป๊บเดียวภายในห้านาทีค่ะ ลงปุ๊บหมดเกลี้ยงค่ะสวัสดีค่ะทุกๆคนตอนนี้เราอยู่ที่โกดังของพี่ญาคนรุมนะคะนี่เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศนะคะว่ามันน่าตกใจขนาดไหนคือคนแบบว่าเยอะมากแน่นมากคือแบบว่าเดินไปตรงไหนก็คือแน่นทุกตรงนะคะอันนี้ก็จะเป็นน้ำปลาร้านะคะขวดละยี่สิบนะคะรับประกันความอร่อยนะคะโดยพี่ญาคนรุมค่ะจะพาไปชมนะคะขนมว่าในโกดังเนี่ยเขามีขนมอะไรบ้างนี่หมูเค็มนะคะหมูเค็มหมูสวรรค์เนี่ยค่ะห่อใหญ่ๆแบบนี้ร้อยเดียวนะคะ
มะนวลจ้า เท่าไหร่เนี่ย สี่สิบจ้า
นี่ขนมเขาแบบมีเยอะมากถั่วทอดก็มีขนมทอดนะคะมีกรอบป๊อปคอร์นก็คือแบบว่ามีให้เลือกแบบเยอะมากและที่สำคัญคือราคาไม่แพงนะคะดูราคายี่สิบบาทแล้วแบบว่าห่อใหญ่มากค่ะโซนนี้ก็จะเป็นเหมือนผลไม้อบแห้งนะคะลูกพรุนอบแห้งเนี่ยค่ะกล่องละสามสิบห้าสิบบาทเท่านั้นปลากระป๋องก็มีแพ็คละหนึ่งร้อยสามสิบบาทเท่านั้นรับประกันความอร่อยโดยพี่ญาคนรุมค่ะสินค้าทุกตัวที่เข้ามาขายในนี้ก็คือพี่ญาเขาได้ชิมแล้วนะคะว่าอร่อยผ่านราคาผ่านรสชาติผ่านจุดนี้ก็คือจะเป็นน้ำพริกนะคะขายน้ำพริกนี่ราคามีให้เลือกแบบหลายแบบมากดูคนที่รอน้ำพริกค่ะเยอะมากน้ำพริกคือหน้าตาน่าทานมากมาโซนนี้กันต่อนะคะขนมเยอะจริงๆถูกมากใครที่ผ่านมาแถวปทุมธานีนะคะแวะมาหาซื้อของฝากกันได้นะคะ โกดังใหญ่มากนะคะ มีที่จอดรถกว้างมาก คนก็เยอะมากเช่นกัน วันนี้วันอาทิตย์นะคะ โอ้โห ดูคนซะก่อน เหมือนมาคอนเสิร์ต ตรงนี้ก็คือจะเป็นน้ำพริกแบบกระปุกนะคะ เขาก็จะใส่ เอาไว้เป็นรสชาติรสชาติก็คือ ใครชอบรสไหนแบบไหนก็เลือกได้เลย หยิบได้ตามสะดวก นี่อันนี้เป็นน้ำพริก นี่น้ำพริกมาแล้ว ห่อละห้าบาททุกคน นี่น้ำพริกปลาแซลมอน นี่ห้าบาท ปลาย่างก็ห้าบาท น้ำพริกปลาย่างก็ห้าบาท ห้าบาทเท่านั้น ทานกับข้าวสวยร้อนๆ คือแบบว่าลงแล้วก็แบบหมดไวมากนะคะ ปลาแดงกุ้ง นี่ ปลาแดงกุ้ง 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 ลงปุ๊บหมดปั๊บนะคะ ไวมาก เหมือนแจกฟรีค่ะ นี่น้ำพริก แป๊บเดียวภายในห้านาทีค่ะ ลงปุ๊บหมดเกลี้ยงค่ะ ลงปุ๊บหมดปั๊บ นี่ปลาซิวทอดค่ะห้าโลแปดร้อยบาทเท่านั้น ปลาทูหอมแพ็คละยี่สิบเจ้าถูกมาก แพ็กเกจอย่างดี สวยสดงดงามค่ะ หมูฝอย หมูสวรรค์ ตลอดทางก็จะมี ของขายนะคะตลอดนี้ เป็นปลาทูมัน แล้วก็หอยจ้อนะคะ อันนี้คือแถวรอคิดเงินนะคะ นี่รอคิดเงินค่ะ เดินเพลินๆค่ะ
เดี๋ยวแม่อยู่แถวๆเนี้ย
เค้กส้มหมดยังคะ
หมดแล้ว
เรามีเค้กจากโรงงานสุดติ่งกระดิ่งแมว มาขายที่โกดังพี่ญาคนรุมด้วยนะคะ ขายดีมากค่ะ ห้าพัน ถ้วยหมดเกลี้ยงภายในไม่กี่นาที อร่อยมากนะคะ เค้กของเขา นุ่มละมุน คนก็คือยังเข้ามาเรื่อยๆเข้ามาเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับเข้าไปด้านในนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็คือโซนรอต่อคิวนะคะ ไม่รับโอนนะคะ รับเฉพาะเงินสด
เราไม่รอนู้นเลยเหรอ ไม่เหรอ เอาฉันเอากระแป๋งไว้ให้แล้ว
คนเยอะมากค่ะ ก็จะมีร้านที่เข้ามาขายในโกดังพี่ญาก็จะมีให้ชิมนะคะ นี่เค้กจากร้าน
ยี่สิบบาทเลือกเลยค่ะ
จากโรงงานสุดติ่งกระดิ่งแมวนะคะ
ชิมเลยค่ะยี่สิบบาทยี่สิบบาท
ถ้วยละสิบบาทเท่านั้น อร่อยมาก ตอนนี้เขามีถึงเก้ารสชาติแล้วนะคะ ส้มสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ white chocolate นะคะ ช็อกโกแลต ชานม ชาเขียว กาแฟ แล้วก็ฝอยทอง อร่อยจริงๆนะ เดี๋ยวเราจะไปคิดเงินกับพี่ญานะคะ ถ้าใครสมมติว่าเป็นแบบว่าของไม่เยอะมาก หรือว่าไม่ต้องการใบเสร็จก็คือสามารถมาคิดเงินกับพี่ญาได้นะคะ วันนี้ก็คือได้เจอตัวจริงเสียงจริงเลยนะคะพี่ญาคนรุม
เอาก็พี่ยาส่งมาถ่าย เดี๋ยวมาถ่าย ถ่าย พี่ยาเอาไปถ่ายอะไรอ่ะถ่าย ถ่าย นายยาเข้ามาถ่ายให้ที ยาบอกว่าจะไรยา ยายาพี่ยาพร้อมยายกไปเลยยาเราพร้อมแล้ว พร้อมแล้วพร้อม
คนเยอะมากเลย รอคิดเงินค่ะ วันนี้มาซื้อน้ำพริกนะคะ
คิดให้
พี่ญา ขอถ่ายรูปคู่หน่อยนะคะ
ได้ได้อันนั้นนะการของพี่นะเข้ามาเข้ามาเข้ามา เดี๋ยวเดี๋ยวเว้นเอานี้ออกลูกเว้นให้คนเข้ามาถ่ายรูป มาอย่างนี้เลยลูก เว้นให้เขาถ่ายรูป
ขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ
เอานับดินาวินนับ อันนี้สองแล้วสองแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ช่องอะไร
เรนนี่สไตล์
ฮะ
เรนนี่สไตล์
เรนนี่สไตล์ ชื่อชื่อช่องมันง่ายๆหน่อยไม่ได้ไง
เรนนี่สไตล์
เรนนี่สไตล์
ใช่ค่ะ ติดตามพี่ญามานานแล้วชอบมาก
อ่ะฝากช่องฝากช่องเรนนี่สไตล์ให้ให้ไปติดตามกันด้วยนะทุกคนคนไหนเป็น เอฟ ซี พี่ญาก็ไปตามเขาด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ
ช่องช่อง
เรนนี่สไตล์
อ่าไปตามนั้นแหละ
ขอบคุณค่ะ
ทีหลังตั้งชื่อช่องง่ายๆครับพี่ญา